นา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 คนคนคน
ดีกว่าเขาก่อนเจ้ามาโฮมเลยลูกเอ้ยมาเฮือนมาซาน
คนให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดผีเบียดตายผีตายให้จะมีแต่ความสุขความเจริญเจริญบักหลาเอ้ยเอานะ
โอ๊ต หรือว่าวชิราบุญเฮาถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นเวลา 12 ปีกับ 3 เดือนที่ผู้ชายคนหนึ่งมีห้องที่กั้นด้วยซี่ลูกกรง เป็นห้องนอน เป็นเวลา 12 ปีที่แม้แต่เวลานอนก็ไม่มีอิสรภาพ เวลาที่จะตื่น ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามอำเภอใจ แต่ว่าคืนนี้จะเป็นคืนแรกครับ ที่เขาจะได้กลับมาอยู่กับสิ่งที่ แต่ก่อน เขาไม่เคยเห็นคุณค่าความหมาย แต่ทว่าเมื่อเขาต้องพรากจากมันไป มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาโหยหาถึงอย่างมากที่สุด
เราพบแล้ว 12 ปี 3 เดือนที่เราค้นหามา ช่วงนี้จะถูกคุมขัง ขึ้นบนเรือนนอนตั้งแต่ 4:30 ถึง 6 โมงแต่วันนี้ผมอยู่ท่ามกลางญาติพี่น้องผมมีความสุขครับ ผมอยากเห็นค่ำคืนอยากเห็นดวงอยากเห็นดาว บัดนี้ จำเลยได้รับพระราชทานอภัยโทษ
จึง
ได้ให้หนังสือฉบับนี้ ถือไว้เป็นสำคัญ เรือนจำกลางอุดรธานี เขาได้รับอภัยโทษออกมาแล้วเขาให้หนังสือนี้มาแจ้งว่าบัดนี้เขาเอาหนังสือนี้ไปเฮ็ดบัตรประชาชน เฮ็ดบัตรประชาชนเขาบอกว่าให้เอาไปเฮ็ดบัตรประชาชนได้เด้อเอาหนังสือแจ้งตัวนี้ไป แจ้งทะเบียนเขา
เอา
ภูมิใจครับที่ได้กลับมาใช้นาย อีกครั้ง
คิดใคร่ครวญกับตัวเอง อย่างไรในเรื่องอนาคต
ก็ คิดว่าหา บวช ดูสักหน่อย แล้วค่อยสึกมาค่อยจะเริ่มหางานทำ แล้วก็ จะทำสร้างบ้านนะครับ ดูมัน โทรมกว่าที่ก่อนที่ผมจะเข้าไปอยู่ในนั้นเยอะเลย
จะกลับมีระยะเวลาอยู่ในใจไหมว่า อยากจะอยู่ที่บ้าน นานเท่าไหร่
ผมจะอยู่ที่บ้านระยะในใจผมจะอยู่จน แม่ผมสิ้นลมหายใจครับ อยู่ จนว่าท่านจะอยู่กับผมไม่ได้ ครับ
คือจะใช้เวลาที่เหลือ
ครับ
อยู่กับแม่
ครับ อยู่กับแม่ชดเชย สิ่งที่ผมทำไปสมัยก่อนให้แม่ และชดเชยแม่ที่หอบสังขาร70 กว่าปีไปเยี่ยมผม อยู่ที่เรือนจำ คิดว่าจะอยู่
นี่คือถ้าเรานับระยะเวลา ไม่ใช่เฉพาะช่วงที่เราติดคุก10 กว่าปีนะ
ครับ
ช่วงก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราทำให้แม่
ช่วงก่อน เสียใจ
เสียใจ อยู่ไม่น้อยนะก็เลย
ครับ
อยากใช้เวลาอยู่ที่บ้านกับแม่
ครับผมจะอยู่กับแม่ผม ผมจะมาดูแลท่าน จะไปฝาก ใครดูแลก็ไม่อุ่นใจเหมือนตัวผมเอง เพราะผมคิดว่าผมรักแม่ผมครับ ผมว่า เวลาแม่ที่เหลือผม จะทำให้ท่านสบายที่สุด แล้วก็ดีใจที่สุด ช่วงนี้ครับ
ตั้งใจโดยบ่ตั้งใจก็ดีบานนี้ลูกนั้นเบิดขอเบิดเข็นแล้วแหละขอขมาพ่อแม่เลย นี่บวชเรียนเขียนอ่านให้อโหสิกรรมให้กันเด้อมีอย่างอีอย่างก็ดีให้เป็นคนจบคนดีเบิดทุกอย่างแล้วกราบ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 เพื่อกราบเดียว
เดียวก็ได้
นานมาแล้วครับ ที่ยายไม่มีโอกาส ลุกขึ้นมาหุงข้าว ทำกับข้าวกับปลาให้ลูกชายตอนเช้าตรู่ แต่ว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ทุกเช้าครับ ยายจะลุกขึ้นมาหุงข้าวนึ่งข้าว แล้วก็ไม่ว่า อากาศในตอนเช้าจะเป็นอย่างไรยายก็ต้องไปใส่บาตรครับ
จ้า เอาออกติดลายเพิ่นถ่ายเนี่ยมันเขาคนเลยเนาะ ไปตึกว่าผัดเจ็บเองคออ่ะ เจ็บยังเจ็บอยู่
รู้สึกสัมผัสอะไรบางอย่างได้ไหมระหว่างความแตกต่างกันระหว่างที่ แม่หิ้วข้าวมาให้ตอนที่อยู่ในเรือนจำกับ หิ้วมาที่วัด
แตกต่างกันเลยครับหิวมาเรือนจำเห็นแล้วแทบน้ำตาตกเลย
อืม
หิวพลุงพลังอย่างนี้ พอมานี่ท่านขี่รถจักรยานมาเขาก็ยิ้มมา คุยกับเพื่อนท่านมา
อืม
ก็รู้สึกดีใจ ที่เห็นให้แม่ทำให้แม่ยิ้ม
อืม
ทำให้แม่มีความสุขได้
นี่จริงๆแล้วที่บวชเนี่ย บวชเพื่ออะไรครับ
บวชเพื่อ สงบสติอารมณ์แล้วก็คอยดูว่าโลกภายนอกของเราไปถึงไหน ดู สิ่งรอบๆข้างของเรา มันเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน
อืม
เราทำอะไรเราจะทำตามเขาทันไหม
อืม
แล้วจะมีอะไรมากวนเราไหม เวลาเราออกไป
ที่มาบวชเนี่ย เรียกว่ามันเป็นการ ชำระล้าง ไอ้บางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาอยู่ในใจหรือเปล่า
ชำระล้าง บางสิ่งบางอย่าง ผมทำเขาเสียหายไว้มากเลย เหมือนกับฆ่าชีวิตเขาทั้งเป็นเหมือนกันนะถามว่าเพราะว่าผู้หญิง เสียตัวอย่างนี้แล้วแถมมีเรื่องมีราว เหมือนประจานตัวเองอย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยคนแถวบ้านเขาต้องพูดเหมือนกับเราเป็นไปสร้างปมด้อยให้กับเขาไปเลย แต่เราเป็นผู้ชาย เข้ามานี่ก็มีชะงักติดหลังเหมือนกัน
แต่กรรมของเขาเขาไม่ได้ก่อ
ครับ
แต่กรรมของเราเราก่อ
เรา กรรมของเราเราก่อนะครับ เราก็ คิดเสียใจกับเขาด้วยเหมือนกันนะ
ตอนนี้รู้ไหมว่าชีวิตของเขาเป็นยังไง
ก็ ไม่รู้แล้วครับไม่รู้เขาไปอยู่ไหนไม่เคยรู้แล้วครับ
ถ้ารู้ กล้าที่จะไป ขอโทษเขาไหม
ใจอยากไปขอโทษเขาอยู่
ขอขมา
ครับขอขมาแต่ถ้าเราทำไปอย่างนี้ เกิดสามีเขามาเห็น เป็นใครเขาจะทนได้ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีครอบครัวล่ะ
ผัวเขา ผมกล้าที่จะไปขอโทษเขาครับขอขมาเขา บอกว่าผมไม่ผิด ผมกล้าที่จะขอขมาเขา
คิดว่ามันจะช่วยให้อะไร
ครับ
ดีขึ้นมาหรือว่าการไปขอขมามันมีความหมายยังไง
จะช่วยให้ใจผมนะครับใจที่รู้สึกว่าผิดมา12 ปีกว่าๆเนี่ย พอรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้
ธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิ เจนะปัญจเรติ
เวลาทำวัดก็พยายามอุทิศส่วนกุศลไปให้ คนที่เราเคยทำบาป เราก็ไป อุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วย
ถึงแม้ว่าการติดคุกในทางร่างกาย จะได้รับการปลดปล่อยให้ออกมาพบกับอิสรภาพแล้ว แต่ทว่าก็ไม่ได้หมายความว่าคน จะหลุดพ้นจากการติดคุกภายในใจนะครับ สำหรับโซ่ตรวนที่พันธนาการมนุษย์อยู่ในใจ ไม่มีมือของผู้ใดที่จะยื่นมาไขกุญแจแล้วก็ถอดสลักให้ได้ มีแต่ต้องใช้ใจเท่านั้นครับในการปลดปล่อยใจ
แม้แต่มันจะล้างบาปไม่หมดก็ ยังดีกว่าไม่ได้ล้าง
ล้างได้บ้างไหม
ก็ทำให้สบายใจขึ้นนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยถ้า เราคิดว่าเราทำดีไปตลอดเขาคงจะ ไม่ว่าเราเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น
ใช่
ว่าเราเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
สิกขังปัจจคามิ ขิหิติมัง ทาเรถะ ข้าพเจ้าลาสิกขา ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์
ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพระพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังพระมจาริ
อิสรภาพ ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับชีวิตของมนุษย์ที่มีความผิดบาปเป็นอาภรณ์ และมีโลโก้คนคุกเป็นเหรียญตราของชีวิต ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถปลดปล่อยโซ่ตรวนที่พันธนาการอยู่ภายในใจได้ แต่ทว่า หากยังไม่ได้รับโอกาส และการให้อภัยจากผู้คน โลกภายนอก ก็มีสถานะไม่ต่างไปจากคุกแห่งใหม่ ที่ยังคงคุมขังมนุษย์อยู่ ต่างกันแต่ว่าขนาดมันอาจจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง กลัวไหมกับ ไอ้ตราประทับที่มันติดไปกับเราแล้วกลัวว่าเขาจะไม่ให้โอกาสไม่ยอมรับเรา
กลัวครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมกลัวกลัวสิ่งนี้มากเลย กลัวผู้คนกลัวสายตากลัวคำพูด ผมดีใจที่ผมพ้นโทษแต่ผมกลัวสิ่งนี้แหละ สิ่งที่สังคมนี่แหละ สิ่งที่สังคมจะบีบเรา หาว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หาว่าเรา ออกมาไม่กลับเนื้อกลับตัวอย่างนี้แต่อย่างน้อยเขาต้องว่าเราติดคุกไว้ก่อน คนคุกร้อยทั้งร้อยถามเขา เขาต้องว่าคนคุกไม่ดีไว้ก่อน คุกในสายตาคนข้างนอก ไม่เหมือนกับสายตาของคนที่ติดคุกด้วยกัน